สวัสดีครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาแต่งตัวให้เพื่อนๆดูนะ สำหรับ top speed สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าผมแต่งความเร็วได้เท่าไหร่นะผมก็จะเอาค่าแรกเลยนะกันนะครับผมว่าผมแต่งได้เร็วสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับผม มาต่อที่อันแรกนะผมจะเน้น speed นะเพื่อนก็ย้ำนะผมจะมาแต่ง speed อันที่ได้ body นี่ก็คือ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือได้มาจากมีดนะเพื่อนนะ อันข้างล่างสุดนะเพื่อนๆก็เป็น เอส พี point นะ เอส พี point นี่ก็คือเป็น เอส พี นะถ้าหลอดเต็มก็จะได้ หมื่น นะเพื่อนๆ ส่วนอ่า อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี ก็จะเป็นแบบหลอดเปอร์เซ็นต์ที่เราเล่นแต่ละวันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะถ้าเต็มก็จะเลื่อนยศนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวผมก็จะแต่งตัวให้เพื่อนๆดูเลยนะว่าถ้าเราไปซื้อในตัวละครเราจะได้เท่าไหร่นะผมก็เข้ามาที่ Invent นะครับผม จากนั้นก็เข้ามาที่ตัวละครนะครับผมในการแต่งตัวนะครับผมผมก็ได้ทดสอบนะผมก็เปิดเซตประมาณ หกถึงเจ็ด เซตนะจำไม่ได้เหมือนกันนะแต่งให้เพื่อนๆดูแบบมาลองผิดลองถูกว่าจะเอา speed ได้เท่าไหร่นะเนี่ยผมก็เปิดเซตมา หกเจ็ด เซตนะเดี๋ยวผมก็จะเข้าให้เพื่อนๆดูแล้วว่าซื้อของในตัวละครนี้ยังไงนะผมเล่นตัวละครนี้นะเพื่อนๆนะ ส่วนอันนี้ก็คือไม่บวกอะไรนะอันนี้ก็ไม่ได้บวกอะไรนะเพื่อนแค่บวกอ่าเหรียญแตกนะ ศูนย์จุดสอง นะเพื่อนนะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรอันนี้ไม่ต้องซื้อนะเพื่อนๆนะ ส่วนรองเท้าก็ซื้ออันไหนก็ได้นะ มันก็จะบวกประมาณนี้นะครับผม อ่าในนี้มันซื้ออันไหนก็ได้นะเพื่อนส่วนกางเกงกางเกงไม่ต้องซื้อนะเพื่อนนะมันก็จะบวกแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลย ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเพื่อนๆส่วนที่ผมแนะนำให้ซื้อนะก็จะเป็นซองพกอันนี้นะครับผมแนะนำให้ซื้อเลยนะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ดี อี นะครับผม ก็จะประมาณนี้ถ้าสำหรับใครไม่มีกำลังทรัพย์ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับผมถ้าเราจะซื้อก็ได้นะเพื่อนนะสำหรับใครที่อยากจะได้ก็ซื้อเลยก็ได้นะผมก็จะบวกเงิน สามหมื่นสี่พัน ดี อี นะครับเรามาดูอันต่อไปเลยก็จะอันนี้ก็แค่บวกแค่เหรียญนะอันนี้บวกแค่เหรียญ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องซื้อนะเพื่อนๆเรามาเน้นเอา speed นะครับผมส่วนถุงมือถุงมือก็จะบวกแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมหรือ ศูนย์จุดสอง ประมาณนี้นะใส่อันไหนก็ได้นะก็จะบวก ศูนย์จุดสอง นะครับผม สำหรับใครที่ไม่มีกำลังทรัพย์ก็ซื้ออันนี้ก็ได้นะครับผมของ Black Devil นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับมาเรามาต่อกันที่ body แล้วกันนะพวกเสื้อเนี้ย คือผมทดลองแล้วผมกดดูแล้ว speed มันไม่เพิ่มสักอันเลยนะเพื่อนๆนะ ก็ใส่เป็นลายอะไรก็ได้นะลายลาวาน่าอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยลายลาวาน่าก็จะบวก ศูนย์จุดสี่ นะเพื่อนๆสำหรับใครที่ ถ้าเป็นพวกแว่นตานะเพื่อนแว่นตาคือใส่อันไหนก็ได้นะเพื่อนก็จะบวก ศูนย์จุดสอง นะครับผมใส่อันไหนก็ได้นะเพื่อนนะแล้วก็ใส่หน้ากากนี้ก็ได้นะเพื่อนก็จะบวก ศูนย์จุดสอง นะครับผมหรือจะเป็นหน้ากากนี้ก็ได้นะครับผมบวก ศูนย์จุดสาม บวก ศูนย์จุดสอง นะถ้าใส่อันนี้จะเป็นบวก ศูนย์จุดสาม นะเพื่อนนะสำหรับมันเป็นแบบของอีเวนต์นะเราใส่อันนี้ก็ได้นะสำหรับใครที่ซื้อไม่ได้นะแว่นตาใส่อันไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องแบบ Ray-Ban นะจะใส่ Ray-Ban ก็ได้นะถ้าใคร เงินเยอะ ถ้าใส่หน้ากากอันนี้กันแสงเนี่ยก็จะลบหนึ่งนะแต่ว่าเอาไปเล่นทีมหรือเล่นอ่า หัวไก่มันก็จะไม่ติดแสงนะ ส่วนหมวกนะเพื่อนนะ หมวกก็จะบวก ห้า เกือบทุกอันเลยนะ บวก ห้า มันจะไม่เกินนี้นะ ใส่อันไหนก็ได้นะ ก็จะเป็นบวก ห้า ศูนย์จุดห้า นะผม อ่า ถ้าเป็นใบเล่แดงก็จะบวก ศูนย์จุดห้า เหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ ใส่อันไหนก็ได้นะ หมวกประมาณนี้นะครับ มาเพื่อนๆผมก็ได้เปิดเซตประมาณ หก เจ็ด เจ็ด เซตแล้ว แต่ก่อนเซต Hitman โคตรโกงนะตอนตอนนั้นนะเพื่อนนะ เซต Hitman มันไม่ได้บวกความเร็วนะ ผมเน้นเอาความเร็วนะ ส่วนที่ผมมี หก อันอันนี้นะเพื่อนๆก็แค่บวกแค่เหรียญแตกนะ ผมก็จะไม่ใส่นะ เดี๋ยวแต่งให้เพื่อนดูนะแค่นี้เอง ถ้าเป็นรองเท้านะเพื่อนผมแนะนำนะ ถ้าเป็นแพลตินัมมันจะบวกแค่ ศูนย์จุดสาม นะ ประมาณนี้เลย อันพวกนี้ไม่ต้องใส่นะ แต่ที่ผมแนะนำที่สุดก็คือใส่รองเท้า Hitman นั้นเพื่อนก็จะบวก ศูนย์จุดห้า นี่นะครับผมก็บวก ศูนย์จุดห้า นะเพื่อนๆ อ่า อันนี้ก็คือบวกโคตรเยอะเลย ส่วนกางเกงนะกางเกงผมก็มีโคตรเยอะเลยเพื่อนๆลองดูดิ อ่า ถ้าใส่อันนี้ก็จะบวก ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง นะผม ศูนย์จุดหนึ่ง นะ อันนี้ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ แต่ถ้าใส่ของ สอง อันนี้ก็จะบวก ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง นะครับเพื่อนๆ ผมก็จะใส่เป็น Black Panther ละกันนะครับผมเพื่อนๆ หรือจะใส่ แต่ว่าอันนี้นะผมแนะนำเลยนะ ก็จะบวก ศูนย์จุดสาม ส่วนถุงมือแพลตินัมกับทองนะเพื่อนๆ ก็จะบวกแค่ ศูนย์จุดสอง นะ สอง อันนี้ มันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะ ใส่อันไหนก็ได้นะเพื่อนถุงมือที่ผมมีในในในภาพนะเพื่อนๆ ใส่นี้ก็ ศูนย์จุดสอง อันนี้ก็ ศูนย์จุดสอง นะเพื่อน อ่ะ มันไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะ ใส่เพื่อความเท่นะ ถ้าเราจะเน้น speed อันนี้ก็ ศูนย์จุดสอง นะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง เท่ากันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะ ส่วนลาย ลายก็ ศูนย์จุดสอง ไม่ต้องใส่นะลายนี้ผมแค่เอามา เพราะว่ามันเปิดแพ็คไงมันก็เลยมาเยอะ ส่วนอ่า body นะ body ถ้าใส่เป็น Black Devil ก็จะลบ ศูนย์จุดห้า นะครับผม เรามาเน้นเอาวิ่งเร็วนะ ส่วนถ้าเป็นใส่ลายลาวาน่าก็จะได้แค่ ศูนย์จุดสี่ นะเพื่อนๆ อันนี้ แต่ลายถ้าเป็นลายอันนี้นะ ที่ผมได้มาใหม่ที่ผมเปิดเซตว่ายน้ำนะ ก็จะประมาณนี้เองนะ แต่ว่าที่ผมแนะนำก็เป็นเซตสิบห้า ปีนะ ก็จะบวก ศูนย์จุดห้า นะครับผม มันถ้าเป็นเสื้อคลุมอันนี้ก็ลบ เดี๋ยวผมก็จะแต่งให้เพื่อนๆดูนะเนี่ย ถ้าเป็นลาย สิบห้า ปีก็จะบวกแค่นี้ แล้วก็ใส่อ่าของเสือทองนะ ก็จะบวกประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ ใส่อันนี้ก็ได้นะ แต่นี่จะลบเหลือ แต่ว่าใส่อันนี้ก็ได้นะ สองอันนี้ใส่อันไหนก็ได้นะเพื่อนนะ ไม่จำเป็นต้องใส่อันไหนก็ได้นะ ไปเพื่อนๆก็อันต่อไปเลยละกันนะ ก็จะเป็นสองชิ้นนะ แว่นตานี่ใส่อันไหนก็ได้นะเพื่อน ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ Ray-Ban นะ ส่วนหน้ากากก็ใส่อันไหนก็ได้นะ หรือจะเป็นแพลตินัมอันไหนก็ได้นะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องใส่นะ ส่วนหมวกก็คือหมวกก็จะบวก ศูนย์จุดห้า เท่ากันหมดนะ แต่ถ้าเป็นของทองเนี่ยของทองมันจะบวกแค่ ศูนย์จุดสอง นะ ถ้าเราเอาแบบความเร็วนะเพื่อนนะ เราไม่ได้มาแต่ง body นะ ถ้าเป็นหมวกโกก็จะบวก ศูนย์จุดสอง ถ้าอันนี้ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ นะผม อันนี้ ศูนย์จุดห้า นะเพื่อน อันนี้ก็ ศูนย์จุดห้า ส่วนอันนี้ก็ ศูนย์จุดห้า นะผม ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะ ใส่อันไหนก็ได้นะหมวกครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับ มาเพื่อนๆเดี๋ยวผมจากนี้ไปผมก็จะแต่งเต็มให้เพื่อนๆดูเลยนะว่าผมแต่งได้ขนาดไหนนะ เดี๋ยวผมก็จะไล่มาตั้งแต่ข้างหลังให้เพื่อนๆดูนะ ไล่มาแต่ข้างหลังเลย ถ้าใส่ Hitman Hitman มันไม่ได้บวกความเร็วนะ ผมไม่ใส่ดีกว่า ส่วนอันนี้ไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะเพื่อนนะ มาเป็นรองเท้ารองเท้าผมก็แนะนำให้ใส่เป็นของ Hitman ละกันนะผมใส่ Hitman เลยก็จะเป็นบวก ศูนย์จุดห้า นะครับผมประมาณนี้เลยนะ นะครับเพื่อนๆอ่ะชิ้นต่อไปก็เป็นกางเกงละกันนะเพื่อนๆนะแล้วก็ใส่อันกระเป๋าซองพกเนี่ยต้องใส่นะสำคัญมากเลย ต่อไปก็จะเป็น Black Panther นะผมก็จะใส่เป็นกางเกงอันนี้นะหรือจะใส่เป็นแพลตินัมก็ได้นะแต่ว่าผมจะใส่เป็น Black Panther ละกันนะครับผม ประมาณนี้เลย ต่อมาก็เป็นถุงมือนะจะใส่เป็นของ ทองก็ได้แพลตินัมก็ได้หรือจะใส่เป็น Black Dragon ก็ได้นะแต่ว่าผมจะใส่เป็นของ Black Dragon ละกันนะครับผมต่อมาก็เป็นอ่า body นะ body ผมก็จะใส่เป็น สิบห้า ปีนะที่บวกเยอะที่สุดที่ผมมีนะผมโคตรเท่เลยนะเพื่อนๆดูดิโอ้โหลายโคตรแจ่มเลยนะแต่ว่าเราต้องใส่คลุมนะผมจะใส่อันไหนก็ได้นะเพื่อนเสื้อคลุมหรือจะเป็นอ่าเสือทองก็ได้นะหรือจะเป็นอ่า Black Dragon ก็ได้นะมันก็บวกแค่นี้นะไม่ต้องเรามาเน้นเอา speed นะเพื่อนนะส่วนแว่นตาใส่อันไหนก็ได้ที่ผมบอกนะแล้วก็จะใส่โม่งแพลตินัมก็ได้นะ หรือจะใส่ลายข้างหน้านี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมก็จะใส่เป็นของแพลตินัมละกัน ส่วนหมวกเนี่ยมันก็จะบวก ศูนย์จุดห้า นะ ก็มีใส่อันไหนก็ได้นะเพื่อนที่ผมบอกแหละ ศูนย์จุดห้า เรามาเน้นเอาวิ่งเร็วนะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะผมแต่งได้สูงสุดอันนี้ก็มันมันจะไม่บั๊กนะเพื่อนนะแต่งไปก็หมวกมันจะเป็นสีทองนะเพื่อนๆเนี่ยผมก็แต่งได้สูงสุดได้บวก สองจุดเก้า นะที่ทำได้สูงสุดที่ผมเปิดตั้ง หกถึงเจ็ด เซตผมจำไม่ได้ว่าเปิดกี่เซตนะ ผมแต่งได้แค่นี้จริงๆนะเพื่อนๆนะคือแบบสูงสุดแล้วที่ผมเปิดเซตแล้วผมทดลองมานะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะ อ่าอยากได้เยอะๆนะผมจะกด save ก่อนละกันถ้าอยากได้เยอะๆก็ไปซื้อ Hitman นะครับผมหรือว่า Go Stop แล้วก็เซตกระต่ายก็ได้นะเพื่อนๆประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะยืนข้างหน้าให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ยืนข้างหน้าก็ได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆบวก สามจุดสี่ นะที่แบบว่าทำได้สูงสุดสำหรับผมแล้วที่ผมเปิดมาตั้ง หกเจ็ด เซตนะแบบว่าคือสูงสุดแล้วสำหรับผมคือแบบเราไม่ได้เน้นข้างล่างนะเราเน้นเอาอันแรกนะก็คือแบบ speed นะเพื่อนๆสำหรับผมที่ผมแต่งได้สูงสุดให้เพื่อนๆดูนะครับผมสำหรับใครที่ขอมานะครับส่วนที่อยากได้เพิ่มก็คือ Emblem นะ Emblem ที่ผมใช้อยู่ก็เป็นของคาร์บอยนะก็จะบวก ศูนย์จุดสอง นะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นโลโก้ใหญ่ๆก็จะบวก ศูนย์จุดสอง เท่ากันนะถ้าใช่ไหมเดี๋ยวไม่รู้เนี่ยบวก ศูนย์จุดสาม นะก็จะประมาณนี้เราเน้น speed นะแต่ถ้าใคร อยากได้เยอะๆก็ถ้ามี สิบห้า ปีก็จะบวกเยอะนะเดี๋ยวผมก็จะหา สิบห้า ปีให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับนี่นะครับผมเพื่อนๆก็หาเจอแล้ว สิบห้า ปีก็จะบวก ศูนย์จุดสาม นะ แต่ว่าถ้าใครมีก็ซื้อเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะยืนข้างหน้าให้เพื่อนๆดูเหมือนเดิมนะ นี่ที่ผมแต่งได้เต็มที่สุดแล้วสำหรับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับคลิปหน้าผมจะมาแต่งตัวหรือทำคลิปอะไรก็รอติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ